ห้า วิธีลดไขมันหน้าท้อง วิธีการลดไขมันดื้อด้าน หรือว่าไขมันที่พุงนะคะ สี่สิบ บวกทำได้แล้วก็อายุมากๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ forty Young Fit นะคะ สี่สิบ ก็ฟิตได้นะคะวันนี้นะคะจะมาว่ากันด้วยเรื่อง ห้า วิธีนะคะ ในการลดไขมันจอมดื้อด้าน หรือว่าไขมันบริเวณพุงบริเวณหน้าท้องนะคะ ที่หลายๆคนนะคะกังวลมากๆโดยเฉพาะสาวๆนะคะอ๋อโดยเฉพาะหนุ่มๆนะคะ ก็มีไขมันที่พุงบริเวณมากเช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้นะคะเกิดจากการที่เราอายุมากแล้วก็ฮอร์โมนที่มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อยากทุกคนนะฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดนะคะ คลิปออกกำลังกายนะคะ หรือว่าคลิปการดูแลสุขภาพของสาววัย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะสำหรับใครที่พร้อมแล้วที่จะไปลดไขมันจอมดื้อด้านหรือลดพุงกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้ทุกคนนะคะลดแป้งแล้วก็ลดน้ำตาลนะคะ ถ้าจะเอาแบบยั่งยืนเลยนะคะ ก็คือให้ทุกคนนะคะทำ low carb นะคะ แล้วก็ ไอ เอฟ นะคะ แบบไม่เคร่งครัดมากค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกินแป้งน้ำตาลต่ำนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายนะคะ ตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้เร็วนะคะ แล้วก็ไม่เกิดการดื้ออินซูลินค่ะเพราะว่าถ้าเกิดฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ไม่ได้หลั่งแบบแปรปรวนหรือหลั่งผิดปกตินะคะ ก็จะทำให้คุณนะคะ สามารถลดไขมันจอมดื้อด้าน หรือว่าไขมันที่เรียกว่าไขมันหน้าท้องนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไขมันจอมดื้อด้าน หรือว่าไขมันที่ลดยากมากๆเลยนะคะ อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ นั่นก็คือไขมันที่มันพอกอยู่บริเวณตามหน้าท้องนะคะ หรือว่าแขนแล้วก็ขาค่ะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือแนะนำนะคะให้คุณกินแป้งนะคะไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อวันนะคะ แล้วก็กินน้ำตาลไม่เกินวันละ สี่ ช้อนชาค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่คุณต้องทำก็คือลดนะคะการบริโภคน้ำตาลสังเคราะห์ หรือน้ำตาลที่เราเรียกว่า High Fructose Corn Syrup ค่ะพวกที่อยู่ในบรรดาน้ำหวานต่างๆเลยนะคะ แนะนำให้ดื่มได้นะคะ แต่ว่าให้ลดนะคะ ก็คือดื่มนานๆทีนะคะ ก็พอได้ค่ะสำหรับคนที่ดื่มน้ำตาลสังเคราะห์เป็นประจำเลยนะคะ แนะนำให้เลี่ยงไปเลยนะคะ แล้วก็ให้ดื่มแบบนานๆทีค่ะ นานๆทีแบบไหนเนี่ยก็อาจจะประมาณสักเอ่อช่วงแรกๆนะคะ ก็อาจจะประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ อนุญาตให้กินหนึ่งทีนะคะ แต่ว่าพอนานๆเข้าไปนะคะก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะเป็นสองสัปดาห์หรือว่าเป็นหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาทานน้ำหวานก็ได้ค่ะมีงานวิจัยพบว่านะคะ การดื่มน้ำหวานจากพวก High Fructose Corn Syrup หรือน้ำตาลสังเคราะห์นะคะ จะทำให้ไขมันบริเวณหน้าท้องนะคะ มีความหนาขึ้นค่ะ นั่นก็คือไขมันที่รอบเอวนะคะ มีความเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ประกอบกับบางคนนะคะ มีภาวะดื้ออินซูลินนะคะ ก็จะทำให้น้ำตาลเหล่านี้เกินความจำเป็นนะคะ กลายเป็นไขมันที่สะสมบริเวณได้ช่องท้องได้เร็วมากขึ้นค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ทุกคนควรต้องรู้ก็คือในแต่ละคนนะคะ มีภาวะการเปลี่ยนน้ำตาลนะคะ เป็นไขมันได้ในระยะเวลาที่ไม่เท่ากันค่ะ ดังนั้นให้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ บางคนนะคะดื่มพวกน้ำตาลสังเคราะห์นะคะ หรือว่าโค้กซีโร่นะพอดื่มไปนะคะ ปรากฏว่าท้องป่องเลยนะคะ อันนี้แอนก็เป็นคนหนึ่งในจำนวนนั้นเหมือนกันนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ก็ให้คุณนะคะลดหรือเลี่ยงไปเลยค่ะ ลองดูนะคะ เวลาถ้าเกิดคุณดื่มพวกโค้กซีโร่หรือว่าเป๊ปซี่แม็กซ์นะคะ แล้วก็พุงป่องอย่างไวนะคะ อันนี้ก็คือถือได้ว่าคุณเป็นผู้ที่ไวต่อน้ำตาลสังเคราะห์นะคะทำให้ท้องป่องแล้วก็ไขมันสะสมบริเวณช่องท้องได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ก็อยากให้พยายามเลี่ยงหรือว่าลดนะคะจำนวนการบริโภคลงนั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ ให้ทุกคนกินโปรตีนไขมันต่ำนะคะ ให้พอดีแล้วก็เพียงพอค่ะ โปรตีนในที่นี้นะคะ หมายถึงโปรตีนที่เป็นสารอาหารเป็นอาหารนะคะ ไม่ใช่เป็นโปรตีนผงๆนะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะที่งานยุ่งจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลากินอาหารหรือไม่มีเวลากินข้าวนะคะ ก็สามารถชงโปรตีนผงๆกินได้นะคะ แทนอาหารได้เหมือนกันแต่ไม่อยากนะคะ หรือว่าไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆนะคะ แนะนำให้กินสารอาหารนะคะ จะดีที่สุดค่ะสิ่งที่แอนย้ำบ่อยๆเลยนะคะ ก็นั่นคือการกินอาหารหลักให้เป็นสารอาหารนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกินโปรตีนพวกสังเคราะห์นานานะคะ เป็นโปรตีนผงนะคะ ก็จะทำให้อินซูลินนะคะ เกิดการแปรปรวนได้ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะว่ากินไม่นานนะคะ ก็จะไม่ส่งผลกระทบมาก แต่ถ้าเกิดคุณกินนะคะ เป็นเดือนเป็นปีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลานานนะ ก็จะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินนะคะ เกิดการแปรปรวนแล้วก็สะสมไขมันได้ง่ายมากขึ้นค่ะ โปรตีนนะคะ แนะนำให้กินแบบพอดีค่ะ พอดีแบบไหนนะคะ นั่นก็คือไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปค่ะโปรตีนนะคะไม่ต้องกินมากเกินไปที่ร่างกายต้องการนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกินเกินที่ร่างกายต้องการก็จะไปสะสมเป็นไขมันได้ค่ะ วิธีการกินโปรตีนนะคะ แนะนำให้คุณกินโปรตีนนะคะ หนึ่งฝ่ามือของตัวเองเลยนะคะ ต่อมื้อค่ะ ข้อที่สามค่ะ ให้คุณกินไฟเบอร์ แล้วก็อาหารที่มีกากใยสูงค่ะแนะนำให้กินพวกพืชผักใบเขียวนะคะ ผักโขม ผักคะน้า ผักเคลค่ะ พืชตระกูลหัวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแครอท ข้าวโพด เผือกมันฟักทองนะคะ อันนี้ก็กินได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกินเยอะนะคะ เพราะว่าผักเหล่านี้นะคะ เป็นคาร์บค่ะ แล้วก็ถ้ากินมากไปนะคะ ก็จะทำให้อ้วนได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ให้ทุกคนลดหรือเลี่ยงนะคะ ผลไม้ที่มีรสหวานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นองุ่น มะม่วง ลำไย ทุเรียนค่ะข้อที่สี่ค่ะ แนะนำให้คุณออกกำลังกายอย่างถูกต้อง เน้นนะคะว่าออกกำลังกายอย่างถูกต้องค่ะ หลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะสาวๆนะคะ ที่ชอบออกกำลังกายแบบการทำ cardio มากเกินไปนะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อสลายได้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรต้องทำร่วมกับการทำ cardio นะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายแบบ strength training นะคะ หรือว่าการออกกำลังกายแบบ weight training นั่นเองค่ะแนะนำให้ออกกำลังกายแบบมีแรงต้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ free weight หรือแม้กระทั่ง body weight เองก็หนักแล้วนะคะ คำถามต่อมาคือแล้วถ้าเกิดอยากจะลดพุงนะคะ ต้องออกกำลังกายแบบไหนก็คือ sit up วันละร้อยครั้งแบบนี้หรือเปล่า เปล่าเลยค่ะ การ sit up ทุกวันนะคะ ไม่ได้ทำให้ไขมันที่หน้าท้องคุณลดลงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ควรจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายแบบเวททั่วร่างไปเลยค่ะ ตั้งแต่แขนขาหน้าท้องหลังไหล่ก้น อันนี้สำหรับคนที่มีเวลานะคะ นั่นคือการออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ แล้วก็ weight training ร่วมกันนะคะ แนะนำให้คุณ weight ก่อน แล้วค่อยไป cardio นะคะ จะได้มีแรงในการออกกำลังกายนะคะ ส่วนสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีเวลาน้อยนะคะ ก็แนะนำให้ออกกำลังกายนะ อันนี้เป็น trick สำคัญเลย แนะนำให้ออกกำลังกายบริเวณช่วงล่างหรือ lower body ให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะบริเวณก้นหรือบริเวณต้นขานะคะ เพราะว่าในช่วงบริเวณต้นขาหรือว่าก้นนะคะ เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกายนะคะ จะทำให้ burn หรือว่าเผาผลาญไขมันได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะทำให้เรานะคะสามารถดึงไขมันจากรอบเอวนะคะ มาเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายไปมากกว่านั้นอีกนะคะ แนะนำให้คุณเดินเลยค่ะ เดินทั้งวี่ทั้งวันเดินไปเลยค่ะ เพราะว่าการเดินนะคะ เป็นวิธีการลดพุงที่ง่ายที่สุดละค่ะ สิ่งที่คุณควรต้องรู้ก็คือสำหรับคนส่วนมากแล้วนะคะ ร่างกายนะคะจะใช้ไขมันจากส่วนอื่นก่อนนะคะ แล้วก็จะใช้ไขมันจากบริเวณพุงอ่ะเป็นอย่างสุดท้าย ซึ่งแอนเองก็เป็นหนึ่งในจำนวนคนพวกนั้นเหมือนกันค่ะ เรียกได้ว่าเราเป็นคนส่วนมากค่ะดังนั้นสังเกตเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดเรากินอะไรเข้าไปนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นพวกน้ำหวานหรือว่าน้ำตาลสังเคราะห์นะคะโค้กซีโร่ต่างๆนะคะ กินเข้าไปปุ๊บนะคะอ้วนแล้วก็ไปพุงป่องเลยทันทีนะคะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือความเศร้าก็คือลงพุงเป็นอย่างแรก แต่ว่าพุงนะคะจะลดออกเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ อันนี้เศร้ามากๆเลย แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะ หรือว่าคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นคนจำพวกนี้ค่ะ ข้อ ห้า ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ทุกคนให้ทุกคนนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ การนอนช่วยลดพุงยังไงนะคะ นั่นก็คือการนอนให้เพียงพอนะคะ จะช่วยให้ร่างกายนำไขมันไปใช้ตอนนอนได้ดียิ่งขึ้นค่ะยิ่งนอนมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งทำให้การสะสมไขมันบริเวณหน้าท้องนะคะทำได้น้อยลงค่ะ ถ้าเรานอนได้อย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ อัตราการเผาผลาญพลังงานของเรานะคะ ก็จะทำงานได้อย่างเต็มอัตราเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเกิดคุณออกกำลังกายแบบ weight training ร่วมด้วย แล้วคุณยิ่งนอนดีด้วยนะคะก็จะยิ่งทำให้ growth hormone นะคะ หรือว่าฮอร์โมนแห่งความเยาว์วัย ฮอร์โมนแห่งความหน้าเด็ก ฮอร์โมนแห่งความผอมนะคะ ก็จะทำให้ growth hormone เหล่านี้หลั่งกล้ามเนื้อฟูขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ กล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นนะคะ แข็งแรงมากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้เรานะคะ เกิดการกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการนอนนะคะ ช่วยลดพุงแบบยาวๆไปเลยทีเดียวค่ะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการพยายามไม่เครียดค่ะ ลองสังเกตดูตัวเองดูนะคะ ถ้าเกิดตัวเองเครียดนะคะ อาจจะมีการพุงป่องนะคะ หรือจะเป็นพุงนะคะ ที่เรียกว่าเป็นพุงของความเครียดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ นอกจากการนอนให้เพียงพอนะคะ นั่นก็คือการพยายามไม่เครียดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเครียดนะคะ ก็จะทำให้ไขมันสะสมบริเวณหน้าท้อง หรือบริเวณพุงได้ง่ายมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า เทคนิคนะคะ วิธีการลดไขมันหน้าท้อง หรือลดไขมันจอมดื้อด้านนะคะสำหรับคนที่มีอายุมากแล้วนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะเวลามีคลิปออกกำลังกาย หรือว่าคลิปการดูแลสุขภาพของสาววัย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ